สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับเราพามาชมบ้านหนึ่งหลังนะครับ
ใช่ใช่แล้วครับ
ครับผมแต่ต้องอธิบายก่อนว่ายังทำไม่เสร็จ
ใช่ครับ
นะครับแต่
ครับ
ท่านเจ้าของเนี่ยยินดีจะขายนะครับในขณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองชมกันนะครับว่าลักษณะบ้านเป็นยังไงและพื้นที่เป็นยังไงครับพี่ชายครับ
ครับต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ติดถนนบุ่งเตยสระน้ำใสนะครับลักษณะที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านหน้าเนี่ยติดถนนเนี่ยยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปในที่ดินเนี่ยลึกเข้าไปในที่ดินเนี่ยเจ็ดสิบเมตรนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งไร่กับสามสิบสองตารางวานะครับท่านเจ้าของเนี่ย ขายพร้อมกับบ้านสไตล์ลอฟนะครับหนึ่งหลังก็ในบ้านเนี่ยก็จะมี หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับการสร้างเนี่ย เกือบจะแล้วเสร็จแล้วล่ะครับประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับก็มาตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็ก็จะเสร็จนะครับลักษณะที่ดินในในตัวที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือเจ้าของที่เนี่ย ถมดินเอาไว้ตรงส่วนที่จะสร้างบ้านนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเนินลาดลงไป
ครับผม ดูลักษณะบ้านที่เหมือนท่านเจ้าของบ้านแผนไว้นะครับ ว่าก็มีหนึ่งห้องนอนนะครับ แล้วก็มีระเบียงพร้อมกับรับวิวที่ลาดลงไปนะครับ แล้วก็มี สระน้ำเป็น
อยู่ในที่ครับ
อยู่ในที่นะครับ
ครับคือเป็นหิน
เป็นสระ
เป็นสระหินนะครับหินธรรมชาติด้วย
สระหินนะครับ ครับ ถ้าตกแต่งแล้วน่าจะสวยงามน่าดูนะครับ
ฮะก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตรหน้าที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับด้านหลังเราก็จะได้รับวิวเขาใหญ่ เต็มๆเลยนะครับ
อืม ถ้าเลยมุมต้นไม้สูงไปนี่ก็คือจะได้เห็นวิวเขาใหญ่เลยเต็มๆนะครับ
ใช่ครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยตั้งอยู่ ในตำบลโป่งตาลองบ้านสระน้ำใสนะครับคือตอนนี้เราเข้าไปชมบ้านไม่ได้เพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยล็อกบ้านเอาไว้แล้วก็
ครับ
ก็เราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปชมภายในบ้านได้นะครับ
ครับ แต่แกก็อนุญาตให้เราเข้ามาถ่ายบริเวณบ้านนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็เดินกันมา
ครับจะมาถึงด้านหลังที่และก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปลูกผลไม้เอาไว้ที่เห็นซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นขนุน
ตรง ด้านหลังที่ มะม่วงนะครับ
มีมะม่วงมีมะละกอมีกล้วยมีมะพร้าว
นะครับ
โอ้โห มาอยู่ที่นี่น่าจะกินผลไม้กันอิ่มเลยละครับ
ครับ ตรงนี้นะครับที่บอกก็คือเป็นบ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อหินนะครับที่เตรียมตกแต่งไว้สวยงาม ถ้ามองจากท้ายที่ไปนี่ก็ลึกเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับก็สุดทางสุดด้านหลังนี้นะครับ ก็มองออกข้างหน้าที่ก็จะเห็นตัวบ้านนะครับ พร้อมกับความตั้งใจที่จะทำระเบียงให้รับกับสระน้ำตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น รูปทรงที่สวยงามนะครับ เป็นการจัด สวนจัดแต่งผังไว้อย่างสวยงามนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ
ครับ ก็ท่านเจ้าของเนี่ยเปิดราคาเอาไว้นะครับสำหรับช่องคุณชายขายที่เนี่ย ที่ราคา สี่ล้านบาทครับ
สี่ล้านบาทนะครับที่หนึ่งไร่นะครับ
ติดถนนลาดยางซึ่งเป็นถนนเส้นหลักนะครับ
ครับผม พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างนะครับ
ก็ฝากไว้อีกหนึ่งที่ดินแปลงสวยๆนะครับ จากช่องคุณชายขายที่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีขนาด หนึ่ง ไร่นะครับ สามสิบสอง ตารางวานะครับ ท่านเจ้าของเนี่ยเสนอขายในราคา สี่ ล้านบาทยกแปลงนะครับ ที่ดินดีเลยครับ ติดถนนสายหลักเลยนะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรด้วยกันนะครับ และลึกเข้าไปนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรด้วยกันนะครับ ปลูกบ้านไว้แล้ว หนึ่ง หลังนะครับ เป็นสไตล์ลอฟนะครับ หลังไม่ใหญ่มากนะครับ พร้อมให้เข้ามาปรับปรุงนะครับ และปรับภูมิทัศน์ในบริเวณพื้นที่ไว้อย่างสวยงามแล้วนะครับ เพราะมีทั้งสวนที่เป็นผลไม้นะครับ และมีสระน้ำนะครับ เป็นสระหินนะครับ สวยงามเลยนะครับ พร้อมกับระเบียงที่รับกับสระน้ำนะครับ ยังทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ จะต่อเติมตัวบ้านตกแต่งภายในให้สวยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะถือว่าเป็นที่ดินที่เหมาะสมแก่การลงทุนเลยทีเดียวนะครับ ถ้านักลงทุนนะครับที่เล็งเห็นนะครับสำหรับการที่จะมาลงทุนเพิ่มนะครับ ก็จะทำให้ที่ดินแปลงนี้นะครับ หรือบ้านหลังนี้นะครับ สามารถที่จะทำราคาขึ้นไปได้อีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคุณชายขายที่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ